สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแชร์วิธีการเพาะเห็ดฟางด้วยกากมันนะครับสำหรับเอาไว้กินเองหรือว่าจะเอาไว้ขายเป็นรายได้เสริมก็ได้ครับ ในสูตรนี้นะครับเราจะใช้กากมันห้าสิบกิโลกรัมนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราเตรียมแปลงสำหรับเพาะเห็ดฟางนะครับโดยพรวนดินนะครับให้กว้างนะครับประมาณหนึ่งเมตรแล้วก็ยาวประมาณสามเมตร โดยบริเวณขอบแปลงนะครับให้เราทำคันนะครับสูงขึ้นมาประมาณสิบเซนติเมตรให้รอบทั้งแปลงเลยนะครับบริเวณแปลงที่เราเตรียมนะครับก็พยายามทำให้มันร่วนๆนะครับเพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยจะออกตรงบริเวณดินด้วยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเอากากมันนะครับใส่ในถาดพลาสติกนะครับโดยใช้ถาดพลาสติกขนาดความกว้าง ยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับความยาว สี่สิบเซนติเมตรแล้วก็ความสูง สิบเซนติเมตรนะครับอัดกากมันสำปะหลังนะครับในถาดให้แน่นเลยนะครับซึ่งการที่เราอัดให้แน่นเนี่ยนะครับจะช่วยเพิ่มอุณหภูมินะครับทำให้เห็ดฟางออกดีขึ้น เสร็จแล้วนะครับก็เอากากมันนะครับที่เราอัดในถาดพลาสติกนะครับไปวางลงบนแปลงที่เราเตรียมเอาไว้ค่อยๆวางลงไปนะครับอย่าให้กากมันแตกนะครับเพราะว่าถ้ากากมันแตกเนี่ยเส้นใยเห็ดก็จะเจริญเติบโตไม่ค่อยดี นำกากมันนะครับใส่ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับโดยให้แต่ละก้อนเนี่ยห่างกันสิบเซนติเมตร ซึ่งแปลงความยาวสามเมตรนะครับเราก็จะได้ก้อนมันสำปะหลังเนี่ยประมาณเจ็ดก้อนนะครับ คราวนี้นะครับหลังจากที่ทำครบแล้วนะครับก็ให้ใช้เสียมนะครับพรวนดินนะครับบริเวณรอบกองของมันสำปะหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ดินมันฟูขึ้นมานะครับโดยเฉพาะบริเวณระหว่างก้อนมันนะครับซึ่งจะเป็นบริเวณที่เห็ดฟางออกมาก ทีนี้นะครับก็ให้เราเอาขี้วัวนะครับประมาณห้ากิโลกรัมนะครับมาหว่านให้ทั่วแปลงเลย จากนั้นนะครับก็เอาปุ๋ยยูเรียนะครับสิบกรัมนะครับแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าอีกสิบกรัมนะครับมาหว่านให้ทั่วทั้งแปลงนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ให้เราใช้ปูนขาวนะครับอีกประมาณครึ่งกิโลนะครับมาหว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับเพื่อเป็นการปรับสภาพดินนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็นำก้อนเชื้อเห็ดฟางนะครับมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเตรียมนะครับที่จะหว่านลงไปในแปลงโดยแปลงที่มีความยาวสามเมตรนะครับเราจะใช้เชื้อเห็ดฟางสองก้อนนะครับ พอเราฉีกเชื้อเห็ดฟางเสร็จแล้วนะครับก็เอามาโรยบนแปลงให้ทั่วเลยนะครับทั้งบนก้อนมันสำปะหลังแล้วก็บนแปลงดินนะครับ จากนั้นนะครับก็เหลาไม้ไผ่นะครับแล้วก็เอามาดัดเป็นโค้งนะครับเพื่อที่จะทำการคลุมพลาสติกโดยให้ไม้ไผ่แต่ละอันเนี่ยห่างกันนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรารดน้ำให้ชุ่มนะครับซึ่งน้ำที่เราจะเอามารดนะครับควรจะเป็นน้ำบาดาลหรือว่าน้ำบ่อนะครับไม่ควรจะใช้น้ำประปานะครับเพราะว่าเห็ดจะเจริญเติบโตไม่ดี พอเรารดน้ำจนชุ่มแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอาผ้าพลาสติกมาคลุมนะครับ ซึ่งเราจะใช้ผ้าพลาสติกคลุมดินนะครับ ซึ่งด้านบนจะเป็นสีเทานะครับ คลุมลงไป เพราะว่าเห็ดเนี่ยนะครับ ถ้ามีแสงมากเนี่ย เห็ดฟางก็จะดำนะครับ เราใช้ผ้าพลาสติกแบบนี้นะครับ ผืนเดียวโดยไม่ต้องใช้สแลนอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้มีอุณหภูมิที่สูงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยพรางแสงได้ด้วย พอเราคลุมพลาสติกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เอาดินนะครับมาโปะนะครับ บริเวณขอบของพลาสติกทุกด้านนะครับ เพื่อเพิ่มอุณหภูมิภายในแปลงให้สูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เห็ดฟางเนี่ยจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ และนี่ก็คือวิธีการเพาะเห็ดฟางด้วยกากมันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะครับว่าวิธีการตัดใยแล้วก็วิธีการเก็บดอกนะครับจะทำยังไง